น้องเทนนิสวิวกุลวุฒิครองนักกีฬายอดเยี่ยม โปรจีนก้องสมเกียรติยึดนักกีฬาอาชีพตามคาด บิว ภูริพลขนมจีบณัฐกมลผงาดคว้าดาวรุ่งแห่งปี งานวันนักกีฬายอดเยี่ยมประจำปี 2565 พร้อมกับฟังชัดๆหลังจบโอลิมปิกเกม 2024 น้องเทนนิสจะเลิกเล่นเทควันโดจริงหรือไม่ ครับก่อนจะไปฟังรายละเอียดครับผมรบกวนทุกท่านกดปุ่มติดตามช่องกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์พิมพ์คอมเมนต์ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ เมื่อวันที่ 19 เมษายนที่ผ่านมาครับสมาคมผู้สื่อข่าวกีฬาแห่งประเทศไทยจัดงานประกาศเกียรติคุณวันนักกีฬายอดเยี่ยมประจำปี 2565 ครับในชื่องาน 58 ปีวันนักกีฬายอดเยี่ยมที่โรงแรมอโนมาแกรนด์ราชประสงค์นะครับ โดยมีนายพิพัฒน์ รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเป็นประธานพร้อมด้วยคุณหญิงปัทมา ลีสวัสดิ์ตระกูลกรรมการคณะกรรมการโอลิมปิกสากลหรือว่า IOC Member ในฐานะนายกสมาคมกีฬาแบดมินตันแห่งประเทศไทยเป็นประธานคณะกรรมการจัดงานนะครับ สำหรับงานประกาศเกียรติคุณวันนักกีฬายอดเยี่ยมประจำปี 2565 มีกำหนดมอบทั้งหมด 24 รางวัลนะครับ ก็รางวัลที่น่าสนใจและเป็นไฮไลท์ในการมอบในครั้งนี้นะครับก็คือรางวัลนักกีฬาสมัครเล่นชายยอดเยี่ยมครับ ได้แก่น้องวิวกุลวุฒิวิทิตสารครับจากผลงานรองแชมป์ชายเดี่ยวแบดมินตันชิงแชมป์โลก 2022 และ 2 เหรียญทองชายเดี่ยวและทีมชายจากกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ 31 ที่ประเทศเวียดนามนะครับ รางวัลนักกีฬาสมัครเล่นหญิงยอดเยี่ยมได้แก่น้องเทนนิส พาณิภัควงศ์พัฒนกิจ จากการแข่งขันเทควันโดรุ่น 49 กิโลกรัมหญิงครับผลงานแชมป์สเปนิชโอเพ่น 2022 เหรียญทองซีเกมส์ครั้งที่ 31 แชมป์เวิลด์กรังปรีสนามที่ 2 แชมป์เวิลด์กรังปรีสนามที่ 3 และแชมป์เวิลด์กรังปรีไฟนอล 2022 รวมถึงเหรียญทองแดงชิงแชมป์โลก 2022 ด้วยนะครับ รางวัลนักกีฬาอาชีพชายยอดเยี่ยมนะครับได้แก่ก้องสมเกียรติจันทาจากการแข่งขันรถจักรยานยนต์ชิงแชมป์โลกรุ่นโมโต2นะครับโดยผลงานในปี 2022 ครับแข่ง 18 สนามเก็บได้ 128 คะแนนคว้าอันดับ 10 ของโลกพร้อมกับสร้างประวัติศาสตร์เป็นนักแข่งไทยคนแรกครับที่สามารถคว้าแชมป์การแข่งขันรถจักรยานยนต์ทางเรียบรุ่นโมโต2ได้ในสนามที่ 2 ที่ประเทศอินโดนีเซียเมื่อปีที่แล้วนะครับ ส่วนรางวัลนักกีฬาอาชีพหญิงยอดเยี่ยมได้แก่โปรจีนอัธยาธิติกุลนะครับผลงาน 2 แชมป์ LPGA ทัวร์รายการ JTBC Classic กับรายการ Walmart NW Arkansas Championship นะครับนอกจากนี้ยังรักษาผลงานได้อย่างสม่ำเสมอติด 10 อันดับแรก 16 รายการจากทั้งหมด 26 รายการที่ลงเล่นใน LPGA ทัวร์ปีแรกนะครับขึ้นมารั้งอันดับ 1 ของโลกนะครับด้วยวัยเพียง 19 ปี 8 เดือน 11 วัน ส่วนรางวัลนักกีฬาเยาวชนชายยอดเยี่ยมปีนี้ครับได้แก่น้องบิว ภูริพลบุญสอนนักกรีฑานะครับนักวิ่งผลงาน 3 เหรียญทองวิ่ง 100 เมตร 200 เมตร และ 4x100 เมตร ซีเกมส์ครั้งที่ 31 ส่วนรางวัลนักกีฬาเยาวชนหญิงยอดเยี่ยมได้แก่น้องขนมจีบณัฐกมลวาสนานะครับนักเทควันโดรุ่น 44 กิโลกรัมหญิงผลงานแชมป์เยาวชนโลก 2022 กับแชมป์เยาวชนเอเชีย 2022 นะครับนี่ก็เป็นรางวัลที่น่าสนใจทั้งหมด ในการมอบรางวัลครั้งนี้นะครับก็ รางวัลทั้งหมดเนี่ยอ่านได้นะครับในช่อง YouTube ของผมเองครับผมจะพิมพ์รางวัลแบบ เต็มนะครับว่ามีใครได้รับรางวัลอื่นๆยังไงบ้างก็อ่านได้เลยครับในส่วน ช่องคอมเมนต์ด้านล่างนะครับที่ผมจะพิมพ์ทิ้งไว้นะครับ และนอกจากนั้นครับผมยังได้มีโอกาสสัมภาษณ์น้องเทนนิส พาณิภัควงศ์พัฒนกิจนะครับถึงกระแสข่าวที่บอกว่าน้องเทนนิสเนี่ยจะเลิกเล่นเทควันโดนะครับหลังจบโอลิมปิกเกม 2024 ในปีหน้าที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสครับน้องเทนนิสตอบว่ายังไงไปฟังกันเลยครับ
ให้น้องเทนนิสพูดถึงรางวัลที่ได้ในวันนี้ครับ
ค่ะ หนูก็ต้องขอขอบคุณคณะกรรมการค่ะ จากสมาคมผู้สื่อข่าวกีฬาแห่งประเทศไทยค่ะ ที่ได้มอบรางวัลนี้ให้กับหนูค่ะ ก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติต่อตัวเองแล้วก็ครอบครัวมากๆค่ะ เป็นอีกหนึ่งรางวัลที่จะทำให้หนูเนี่ยสู้ต่อไปค่ะ
ซีเกมครั้งนี้ลงแข่งในรุ่นอะไรแล้วก็ดูคู่แข่งครั้งนี้เป็นไงบ้างครับ
สำหรับครั้งนี้ค่ะ ลงรุ่นน้ำหนักไม่เกิน 49 กิโลกรัมเหมือนเดิมค่ะ ก็คู่แข่งที่สำคัญก็คงเป็นเวียดนามค่ะ ที่เคยเจอกันในรอบโอลิมปิกค่ะ ก็คงเป็นคนที่แบบที่จะได้เจอกันในรอบนี้ค่ะ ก็ จะไม่ประมาทใครทั้งนั้นค่ะ จะทำให้เต็มที่แล้วก็สุดความสามารถจนกว่าจะหมดเวลาค่ะ
ครับแล้วที่นิดเคยเปรยว่าหลังจบโอลิมปิกเกมที่ปารีส 2024 เนี่ย
ค่ะ
จะเลิกแล้วก็ไปทำอย่างอื่นเนี่ยตรงนี้นิดพูดอีกครั้งหนึ่งว่าเป็นยังไงครับ
ค่ะสำหรับโอลิมปิกที่ปารีสค่ะ ก็วางเป็นเป้าหมายสุดท้ายสำหรับหนูในตอนนี้ค่ะ ก็คือจะกลับไปซ่อมร่างกายก่อนค่ะ คือตอนนี้มีอาการบาดเจ็บเพิ่มมาค่ะ แต่ก็ไม่ได้เป็นปัญหามาก แต่คือยังไม่อยากไป MRI หรือว่าไปตรวจเพิ่มให้รู้ว่าเป็นอะไร คือถ้าทราบเนี่ยก็อาจจะเครียดหรือว่ากังวลมากๆค่ะ เพราะว่าเป็นคนที่แบบค่อนข้างกังวลกับเรื่องอาการบาดเจ็บต่างๆค่ะ ก็เลยปล่อยวางไว้ก่อนค่ะ หลังจากแข่งเสร็จเนี่ยก็จะแบบเอาร่างกายเข้าซ่อมทั้งตัว ไม่แน่ใจว่าอาจจะต้องผ่าตัดหรือเปล่าค่ะ แต่ตอนนี้ก็คือวางเป้าหมายไว้ที่โอลิมปิกไว้เป็นสนามสุดท้ายค่ะ
สมมติจะจบโอลิมปิกแล้ว
ค่ะ
วางแผนทำอะไรต่อครับ
สำหรับหลังจากเลิกไปนะคะ ก็จะแบบอันแรกก็คือแบบซ่อมตัวเองให้แบบให้ดีทุกอย่างก่อนค่ะ แล้วก็คงเป็นแบบเหมือนคาเฟ่เล็กๆที่อยากเปิดค่ะ เพราะว่าชอบไปคาเฟ่มากๆค่ะ แล้วก็อยากจะส่งต่อแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆค่ะ อยากจะมียิมเล็กๆเป็นของตัวเองค่ะ หรือไม่แน่ก็อาจจะมาเป็นโค้ชทีมชาติไทยก็ได้ค่ะ เพราะว่าถ้าออกไปทำอย่างอื่นเนี่ยก็คงเสียดายประสบการณ์ แล้วก็ความรู้ที่มีในตัวเองนะคะ ก็ยังต้องดูอีกทีต่อไปค่ะ
สำหรับท่านที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะครับผมรบกวนกดปุ่มติดตามช่องและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆในครั้งต่อไปและหากท่านมีข้อสงสัยหรือว่าอยากให้ทำคลิปอะไรก็สามารถทิ้งไว้ได้ที่ใต้ช่องคอมเมนต์นะครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ